สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำในหัวข้อคนรอรักเก่านะคะ เราจะมาอัปเดตพลังงานกันสำหรับคนที่แบบว่าอยากกลับไปคืนดีกับแฟนหรือว่ายังรอ แฟนเก่าให้กลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะมาอัปเดตพลังงานกันเป็น random นะมันไม่สามารถตรงได้กับทุกคนและพลังงานสามารถสลับข้างกันได้นะคะ อย่านำคำทำนายไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline หรือแนวทางจะดีที่สุด 3 เดือน 6 เดือน ปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดูก็แปลว่า พลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆ นั่นเองนะจ๊ะ เอาละค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคนรอรักเก่า ตอนนี้คุณกับคนเก่าเป็นยังไงคะ ตอนนี้คุณกับคนเก่าเป็นยังไง มีไพ่ชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกัน แล้วก็ชาวธนูนะคะ ตอนนี้ความสัมพันธ์เหรอ บางคู่หยุดความสัมพันธ์กันไปแล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแวบๆๆๆๆๆนะคะ ก็เลย เหมือนกับคนเก่าก็เลยไม่ชัดเจนกันไป เพราะว่ามันมีเรื่องราวอะไรใหม่ๆเข้ามาแทรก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 อะไรอย่างนี้ไหมอาจจะแบบหยุดความสัมพันธ์กันไปแล้ว แล้วก็กำลังแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ healing ตัวเองอยู่แล้วมีคนเข้ามานะคะ แต่ในบางคู่เนี่ย ความสัมพันธ์ที่หยุดกันไปอะมีโอกาสมาเยียวยากัน เหมือนกับมีสิ่งของของขวัญมีของมีค่าหรือว่ามีอะไรดีๆสักอย่างหนึ่ง เกิดเกี่ยวพันกันขึ้นมาเป็นความคิดถึงนะคะเป็นอะไรสถานการณ์ที่มาเยียวยาความสัมพันธ์กันค่ะ2เคส อ่ะทีนี้เรามาดูนะว่า คนเก่าของชาวธาตุน้ำ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะคนเก่าของชาวธาตุน้ำตอนนี้เขารู้สึก ยังไงกับคุณ โอ้ยังผูกพันคิดถึงค่ะ ยังผูกพันคิดถึง ไม่รู้ว่าพวกคุณเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานกันหรือว่าทำธุรกิจด้วยกันนะคะหรือว่าแบบเป็นเพื่อนร่วมสังคมอะไรกันหรือเปล่าด้วยนะ มันเลยทำให้ดูแล้วสายใยค่อนข้างมั่นคงดูป้วนเปี้ยนวนเวียนเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นอะไร นะคะเขารู้สึกคิดถึงค่ะ คิดถึงผูกพันมั่นคงโอ้อยากจะกลับมานะคะเป็นเพื่อนก็ยังดีเป็นมิตรภาพดีๆเอามองว่าความทรงจำหรือมิตรภาพดีๆที่น่ารักมันทำให้เขาอะ รู้สึก ได้ถึงพลังงานในลักษณะที่แบบโอ้คิดถึงแล้วก็แบบ อยากกลับมาหาจังเลยนะคะ แล้วเขาคิดที่จะทำยังไงกับชาวธาตุน้ำ เขาคิดที่จะทำยังไงกับชาวธาตุน้ำค่ะคนเก่านะ เรื่องคิดเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเขาเก็บซ่อนเนาะ เขาพยายามไม่ให้คุณรู้ว่าจริงๆแล้วเขาคิดยังไง ไม่อยากให้คุณรู้เลย จริงๆแล้วเขาอะ คิดอะไรไม่ค่อยออกด้วยซ้ำกับคุณน่ะ บางทีเนี่ยเขาคิดถึงอยากจะกลับมาแต่มันติดบล็อกก็ได้ ก็เลยพยายามหาทางสืบส่อง นะคะมันติดบล็อกติดปิดกั้นไหม เขาคิดที่จะมาสืบมาส่องหรืออะไร ออมว่าเขาดูแบบ รู้สึกเสียใจกับสถานการณ์บางอย่าง เดี๋ยวขอดูซิว่าเขาคิด ยังไงกับชาวธาตุน้ำเขาคิด ที่จะทำยังไงกับคุณเขาคิดที่จะทำยังไงกับคุณเขาไม่อยากให้คุณรู้จริงๆค่ะว่าเขา คิดอะไรอยู่ คือเขาเหมือนกับเขากังวลว่าถ้าคุณไปรู้ความคิดของเขาอะ เฮ้ยความสัมพันธ์นี้ต้องจบลงหรือเปล่า เอามาว่าเขาพยายามซ่อนความคิด เดี๋ยวไปขยี้ดีกว่าขยี้ซิ ว่าเขาจะปากแข็งเขาจะใจแข็งไม่ยอมบอกเราได้ถึงขนาดไหนนะคะ เขาคิดที่จะทำยังไงกับชาวธาตุน้ำ คนเก่าของชาวธาตุน้ำเขาคิดที่จะทำยังไงกับคุณ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเขาคิดนะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันก็มีเรื่องราวอะไรยากๆอยู่ เขาคิดอะไรหลายๆอย่างเลยในการที่จะแบบว่า เอาชนะใจก็ได้นะในการที่จะแบบควบคุมคุณได้อะไรอย่างเงี้ยในการที่จะชนะแล้วสามารถแสดงว่าอะเขาไม่อยากให้คุณรู้ความคิดเขา หนึ่งเขาอาจจะยังรู้สึกได้เขาอาจจะคิดในเชิงที่ว่าความสัมพันธ์นี้มันยากเนาะอะนะคะแล้วก็ที่เขาไม่อยากให้คุณรู้นะสอง เขาอาจจะไม่อยากให้คุณรู้ว่าจริงๆเขา อยากจะเอาชนะเพื่อที่จะควบคุมความสัมพันธ์ นะคะแล้วไพ่มันบอกว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะยังไม่ได้พร้อมเรื่องความรักเอาก็ไม่แน่ใจว่าเขาบอกคุณหรือเปล่าไง นะคะแสดงว่าเขาก็คิดในเรื่องที่ว่าฉันจะทำยังไงดีเนาะจริงๆฉันก็ยังไม่ได้ พร้อมเรื่องความรักแต่ฉันน่ะอยากได้เธอกลับมาก่อนอารมณ์ประมาณเนี้ยเขาคิดว่าเขาอยากจะได้คุณน่ะ กลับมาก่อน ยังไงก็แล้วแต่อยากได้คุณกลับมาก่อนฉันน่ะจะพร้อมไม่พร้อมเรื่องความรักฉันยังไม่อยากจะสนใจตรงนั้นแต่ขอให้กลับมาก่อนประมาณนี้ก็ได้ค่ะ แล้วเขาจะ take action ยังไงอะกับชาวธาตุน้ำเขาจะ take action ยังไงกับชาวธาตุน้ำเขาจะ take action ยังไงคนเก่าจะ take action ยังไงกับชาวธาตุน้ำนะคะ มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวมังกรชาวมีนชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน เขาคิดจะ take action ยังไง ออมมองว่าเขาจะพยายามพูดคุยหรือแสดงออกในทิศทางที่แบบ ให้คุณน่ะ ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ เขาจะ take action ในลักษณะที่แบบแต่ออมต้องบอกตรงๆว่ามันจะไม่ชัดเจนนะเขาจะ take action แบบไม่ชัดเจน นะคะในเชิงเหมือนแบบ ยังต้องการโอกาสนะอะไรเงี้ยแต่การแสดงออกทั้งหมดทั้งมวลของเขาเขาจะแสดงออก ในลักษณะที่แบบว่าทำให้คุณอะเอ้ยยังต้องติด แงกอยู่กับความสัมพันธ์นี้หรือทำให้ไปไหนจากเขาไม่ได้ นะคะแต่มันจะไม่ชัดเจนนะ การ take action ก็คือเหมือนจะทำให้แบบเอ้ยมันดูดีมันดูจะมั่นคงแต่มันยังเป็นไพ่เด็กอยู่อะมันแปลว่า มันอาจจะดูดีมันอาจจะดูมั่นคงแต่มันยังไม่มีความแบบ ชัดเจนหรือมั่นคงอะไรที่มันแน่นอนมากนักนะ แต่ทำเพื่อที่จะเอาละให้คุณแบบไปไหนจากเขาไม่ได้ให้คุณติดอยู่ตรงนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วเขาจริงๆเขาอยากกลับมาหาชาวธาตุน้ำไหม จริงๆแล้วเขาคนเก่าของชาวธาตุน้ำอยากกลับมาคบกับคุณไหม คนเก่าของชาวธาตุน้ำอยากกลับมาคบ กับคุณไหมอยากกลับมาคบไหม เขาก็อยากอยู่แฮะ เพียงแต่ เอาไม่รู้นะคะติดบล็อกติดปิดกั้นไหมนะคะหรือว่าเขาไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เขาจะกลับมาคบกับคุณได้ไหมแต่ออมว่าคนคนนี้อยากคือความอยากมันนำมาแน่นอนแล้วล่ะ นะคะอย่างน้อยๆให้ได้หันหน้ามาคุยกันอย่างน้อยๆให้คุณปลดบล็อกเขาสมมตินะให้ชาวธาตุน้ำปลดบล็อกก่อน หรือให้คุณเปิดใจในการที่จะได้คุยกับเขาในการที่จะได้หันหน้ามาคุยกัน ดูยังอยากไปต่อนะคะยังอยากไปต่อยังอยากมีคุณน่ะ เขายังอยากมีคุณค่ะ แล้วเขาดูจะไม่ได้คือเขาจะหาวิธีด้วยอาจจะหาวิธีโน่นนี่นั่นเพื่อที่จะให้หันหน้ามาคุยกันเพื่อให้คุณเนี่ยอยู่กับเขาต่ออะไรเงี้ย ก็แสดงว่ามันก็น่าจะดีไม่ใช่เหรอคะ <laughs> ขอดูแนวโน้มสิ เอ๊ะแล้วชาวธาตุน้ำมาดูคลิปนี้ทำไมอ่ะ แอบถามก่อนดิ แล้วชาวธาตุน้ำมาดูคลิปนี้ทำไมก็ดูสถานการณ์เหมือนเขาก็อยากกลับมาไม่ใช่หรอหรือยังไง ชาวธาตุน้ำคุณมาดูคลิปนี้ทำไม ชาวธาตุน้ำคุณมาดูคลิปนี้ทำไม อ๋อคุณแค่ไม่แน่ใจ คุณบอกว่าบางครั้งมันก็ดูนิ่งอะ บางครั้งมันก็ดูนิ่งสงวนท่าทีอะแล้วแบบ ไอ้ความชัดเจนของเขามันก็ดูคลุมเครือแปลกๆ <laughs> ประมาณนี้นะ ไอ้ความชัดเจนของเขามันก็ดูคลุมเครือแปลกๆหรือพวกคุณเนี่ยเป็นสถานการณ์ซ่อนเร้น เปิดเผยความสัมพันธ์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะก็เลยทำให้คุณอยากจะรู้ว่าอะตกลงเนี่ย มันจะเอาชัวร์ป่ะเอาจริงป่ะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนี้อ่ะ งั้นถามค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ คนรักเก่าชาวธาตุน้ำ ความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะแนวโน้มค่ะ มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมีชาวพฤษภแล้วก็ชาวพฤหัสนะคะ แนวโน้มเหรอ อาจจะยังไปไปมามาขึ้นขึ้นลงลง นะคะหรือว่าแรงดึงดูดยังทำงานให้พวกคุณแบบ ยังต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังพ่วงแพกันไปยาวๆเลยอ่ะเช่นอะไรมันดัน support สนับสนุนกันก็ได้มันดันเป็นเจ้านายลูกน้องเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กับอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะคะ ถ้าเกิดตอนนี้พวกคุณสมมตินะติดบล็อกหรือว่ามันดูจะห่างๆกันอะ ออมมองว่าต้องรอให้จักรวาลเขาจัดสรรนิดนึงเพราะว่า Wheel of Fortune ปิดมันหมายความว่า พวกคุณเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาที่ชดใช้วิบากกรรมอะไรก็ไม่รู้ที่ต้องรอเวลา ให้ เขาเรียกว่าเกณฑ์ชะตา มันลงตัวนะคะหรือว่าจักรวาลมันจัดสรรมาอะไรเงี้ยออมมองว่าแรงดึงดูด ยังคงทำงานให้พวกคุณยังตัดกันไม่ขาดแบบนี้แหละนะคะมีเดวิลด้วยนะมีการใช้กงใช้กรรมร่วมกันอะไรด้วยบางส่วนนะคะตามความเชื่อนะ แนวโน้มเลยทำให้อะไรมันทำให้ไอ้ความอุดมสมบูรณ์ในความสัมพันธ์เนี้ย มันยังมี นะคะแต่อาจจะใช้เวลาในการที่จะดึงดูดกลับมาหากันนะคะหรือว่าพวกคุณถ้าเกิดว่า support สนับสนุนกัน ลงเรือลำเดียวกันเนี่ยเอามองว่ามันไปกันอีกยาวค่ะ เหมือนแบบเป็นภาระเป็นพันธะ support สนับสนุนกันไปอีกยาวในเคสที่ยังอยู่ซึ่งกันและกันนะแต่ถ้าบล็อกปิดกั้นคือต้องใช้เวลาในการที่จะให้ จักรวาลจัดสรรหรือให้เกณฑ์ชะตามันทำงานให้แบบมันได้จังหวะนะคะ อ่ะแนวโน้มประมาณนี้นะคะเอาล่ะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะไว้มาอัปเดตกันใหม่เนาะฝากกดปุ่ม Super Thanks นะคะหรือว่าปุ่มขอบคุณเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ออมนะคะใครอยากสนับสนุนช่องใต้คลิปนี้จะมีเบอร์บัญชีอยู่สามารถโอนเงินมาแล้วแปะสลิปมาได้เลยหรือจะไม่ประสงค์ออกนามก็ได้มีคนโอนมาให้ออมแล้ว40 บาทนะคะเฮ้ดีใจมากเลยนะคะเป็นก้อนแรกสำหรับ เงินขวัญถุงนะคะสำหรับการสนับสนุนช่องนะคะถ้าเกิดสะสมได้เยอะๆๆแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญแล้วที่เหลือ ใช้กินใช้จ่ายอะไรแล้วแต่ออมกะว่าถ้ามันมีมากพอก็จะเอาไปทำบุญด้วยนะคะตอนนี้ได้40 บาทแล้วทุกคนจากผู้ที่ไม่ประสงค์จะออกนามนะคะก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกๆการสนับสนุนอุดหนุนกันนะคะใครอยากดูดวงทักมาได้เลยดู คิวจองไม่นานเลยนะคะแค่วัน2วันก็ได้ดูแล้วนะคะคิวยังว่างอยู่นะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย